ว้าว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  Congratulations ต้องบอกเลยว่าเขาเริ่มชอบคุณแล้วนะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขารู้สึกดีที่มีคุณเนอะยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอ <laughs> นะ ยิ่งคุยยิ่งรู้สึกว่าคุณน่าสนใจ ยิ่งคุยคุยกันไปรู้สึกว่าคุณน่าสนใจจังเลยเออดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขาเริ่มรู้สึกดีๆกับคุณแล้วนะ เริ่มชอบคุณแล้ว เริ่ม happy แล้วนะ เริ่มตกหลุมรักขึ้นไม่ไหวแล้วอะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเขารู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์เหลือเกิน มีหลากหลายแง่มุมที่น่าสนใจเออดูมีหลากหลายแง่มุมที่น่าสนใจ บางครั้งก็ดูเป็นเด็ก บางครั้งก็ดูสดใสร่าเริง บางครั้งก็มีความเป็นผู้ใหญ่ บางครั้งก็มีความเด็ดเดี่ยว บางครั้งก็ดูโฉบเฉี่ยวนะ น่าสนใจเปรี้ยวเหลือเกินนะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยคนดีว่าเขาคนนี้มีโอกาสว่าจะรู้สึกเริ่มชอบคุณได้แล้วใครรับคำทำนายอย่าลืมพิมพ์ทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณและก็ยืนยันว่าคำทำนายนี้เกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะจ๊ะ